หาดนพรัตน์ธารา หนู
ว้ายมันจะเปียก
ไอ้นี่รีวิวให้หน่อยแล้ว พูดให้หน่อยแล้ว รีวิว หนูอยู่ไหนนี่ หนูอยู่ไหน หนูอยู่ที่ไหน
หนูอยู่ที่แกงละ
เฮ้ย มีแต่ฝรั่งทั้งนั้น ฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ
น้ำเปล่าเลยมาหาหนูค่ะ ให้มันมาหาหนูค่ะ บรรยากาศน้ำโคจะหนูหน้าแม่หนูก็จะโชว์
ทั้งฝรั่งทั้งชาวต่างชาติ มีทุกเชื้อชาติ ยกเว้นคนไทย <laughs> คนไทยน้อยมาก